ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกของในตัวคลิป TikTok ของเรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้กดเข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ kmm-th กันเนาะเดี๋ยวผมก็ได้ทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะมากดใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามผมกันได้เลย เราได้เข้ามากันแล้วผมที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้สำหรับท่านผู้ชมคนใดผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลย เราได้ทำการกดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นรูปแบบแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้สามารถที่จะสมัครสมาชิกกันได้จะมีการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่เรามีในเครื่องหรือว่าจะสมัครผ่านให้เราได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลกันไปไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อข้อมูลจริงแล้วก็สามารถที่จะเลือกและทำการสมัครกันไปได้เนาะหรือถ้าท่านผู้ชมคนใดที่มีสมาชิกอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ยังสามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เนาะ แล้วก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ kmm-th กันนะซึ่งในเว็บไซต์นะผมเขาก็จะมีหน้าต่างแรกเป็นแบบนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการนะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ของโปรไฟล์นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเช็คและก็ดูกันได้นะผมเพื่อให้ได้สามารถที่จะเอามาไว้ใช้งานหรือจะเข้ามาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีหรือว่าหากใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วแต่ว่ายอดเงินก็อาจจะหมดกันไปก่อนที่จะเข้ามาทำการอะไรนะผมก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะที่หน้าต่างของการเติมเงิน แล้วก็พอท่านผู้ชมได้กดเข้ามากันได้แล้วผมที่หน้าต่างการเติมเงินเนาะที่หน้าต่างตรงนั้นที่นี้นะผมเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยกับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้แล้วก็แถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้ในการเติมเงินกันได้ด้วยแล้วผมก็ได้มีช่องทางในการเติมเงินกันอยู่5ช่องทางกันแบบนี้หากท่านผู้ชมรู้จักช่องทางไหนนะฮะช่องทางนี้และสะดวกช่องทางอะไรก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนผมจะได้เติมเงินไปแล้วและมียอดเงินกันแล้วในตัวของเว็บไซต์ผมก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันไปได้เลย แล้วพอเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราเนาะพอได้กดย้อนกลับมากันแล้วผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการผมให้ท่านผู้ชมได้กดเข้ามาผมที่ในส่วนแพลตฟอร์ม TikTok แล้วพอท่านผู้ชมได้กดเลือกกันได้แล้วที่แพลตฟอร์ม TikTok กันแล้วผมทีนี้ท่านผู้ชมก็ค่อยมาเลือกที่หมวดหมู่เพิ่มบันทึกนะผมก็จะอยู่แถวๆนี้เราก็ลองเลื่อนหาดูกันเนาะว่าจะอยู่ตรงไหนนะเราก็เลื่อนหาดูเลยก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยนะผมเราก็กดกันไปพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ก็จะมาเลือกที่บริการบริการก็คือ rate ราคาและเวลาให้เราได้เลือกกันแบบนี้ผมจะขอเลือกเป็นอันแรกเลยก็แล้วกัน พอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการที่ต้องการทีนี้ให้กดกลับมาที่ในตัวของคลิป TikTok นะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ เราได้ลิงก์ของคลิป TikTok กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางและพอได้ลิงก์กันไปแล้วได้วางลิงก์กันไปแล้วทีนี้ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป แล้วพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วกันแบบนี้ผมทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้มากดสั่งซื้อกันไปได้เลย แล้วก็พอได้กดสั่งซื้อกันได้แล้วผมที่คำสั่งซื้อเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้เราได้ดูกันได้และแถมยังสามารถที่จะเช็คออเดอร์สถานะกันได้ด้วยนะผมแค่ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันก็ได้เนาะหลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปเขาจะให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้ผมกับหน้าต่างที่ผมได้บอกกันไปเนาะหรือว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะจะเป็นหน้าต่างให้เราได้ดูออเดอร์ที่เราได้สั่งซื้อกันไปได้เป็นแบบนี้กันเลยว่าออเดอร์กำลังดำเนินการถึงไหนหรือว่ากำลังดำเนินการอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงเนาะครับผมเราก็สามารถที่จะดูเช็คได้เนาะก็มีลิ้นพันมีอะไรกันบ้างผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ หรือว่าถ้าหากใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วผมอาจจะไม่ได้มียอดออเดอร์ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วผมเพราะอาจจะมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องกันซะก่อนในด้านการใช้งานหรือว่าในการสั่งซื้อนะท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์และท่านผู้ชมนะผมก็ได้เจอหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมโดยสามารถที่จะกดคลิกเข้าไป แล้วเขาได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้2ช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกเพื่อได้ไปแก้ปัญหาหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแกแอดมินกันได้หากมีใครนะผมหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ใช้งานไปแล้วมีปัญหาแล้วเกิดขัดข้องในด้านการใช้งานของตัวเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมได้เข้ามาใช้งานหรือจะได้เข้ามาทำการตามผมกันแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาและเกิดขัดข้องอะไรยังไงตามที่ผมได้ว่ากันไปเลยนะผมแล้วก็ได้ใช้งานกันไปแล้วเนาะอาจจะรู้สึกสนใจแล้วผมอยากจะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานตามตัวเองดูเนาะหากท่านผู้ชมคนไหนอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนนี้กันได้ที่หน้าต่างของคำว่าแนะนำเพื่อนแล้วก็พอท่านผู้ชมได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างตรงด้านนี้เนาะใครอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้แล้วผมแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักแล้วก็ให้คนรู้จักของเราแล้วผมเขาได้กดเข้ามาหรือให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ที่เราส่งไปเนาะทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำกันแล้วหรือว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหนได้ดูกันแล้วก็เข้าใจแล้วผมไม่ใช่ดูแล้วก็เข้าใจดูกันแล้วนะผมแล้วก็ได้สั่งซื้อตามผมกันไปแล้วผมแล้วอยากจะดูยอดกันมากกว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้เนาะว่าตอนนี้ยอดบันทึกก็ได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง ก็ของเดิมเขาได้มีอยู่ที่4นะผมเราก็มาลองรีหน้าจอเช็คดูกันได้นะว่าเขาอาจจะขึ้นมาหรือยังเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการส่งซื้อกันไปนะผมเราก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้นะผมยอดการบันทึกของในคลิป TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนครบเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็ของเดิมเขามีอยู่ที่4นะผมแล้วเราก็สั่งซื้อกันไป100นะผมเขาก็เพิ่มขึ้นมาเป็น104กันพอดีเป๊ะๆกันแบบนี้เลยเนาะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำนะผมก็ยังง่ายๆแบบนี้กันด้วยหากว่ามีท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาดูกันแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งานแต่ก็เกิดสนใจแล้วผมก็ให้ได้สามารถที่จะกดออกมาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการตามผมกันได้เลยหรือถ้าหากได้เข้ามาใช้งานทำตามผมกันได้แล้วนะผมแต่อาจจะมีปัญหาก็อย่าลืมนะผมว่าในเว็บไซต์เขาก็มีให้ได้แจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแกแอดมินกันได้เนาะและแถมในเว็บไซต์เขาก็ยังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันเผื่อใครได้ใช้งานไปแล้วอาจจะติดใจอยากจะกลับไปใช้งานกันอีกก็ยังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดให้ได้ไปใช้งานกันได้บนแพลตฟอร์มตามนี้กันได้ด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วย หากว่านิวพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการคลิปวิดีโออาจจะถึง 5-6 นาทีกันบ้างก็ไม่ต้องตกใจกันนะผมถ้าหากท่านผู้ชมเข้ามาใช้งานจริงๆขั้นตอนในการทำไม่ถึง2นาทีหรือ3นาทีกันด้วยซ้ำเนาะเป็นว่าถ้าสนใจก็เข้ามาดูแล้วเข้ามาใช้งานทำตามผมกันได้เลยแต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ